มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศาลสั่งจำคุกเสกโลโซ 2 ปี 12 เดือน 20 วัน วันที่ 20 พฤษภาคม 2568 ที่ศาลมีนบุรี ศาลฎีกาอ่านคำพิพากษาแก้โทษ เสกโลโซ ร็อกสตาร์ชื่อดังสั่งจำคุกรวม 2 ปี 12 เดือน 20 วัน โดยไม่รอลงอาญา คดีนี้เริ่มจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2560 ที่เสกยิงปืนขึ้นฟ้าในวัดเขาขุนพนม จังหวัดนครศรีธรรมราช และขัดขืนการจับกุมของตำรวจ ต่อมาถูกดำเนินคดีหลายข้อหา ทั้งมีอาวุธปืน เสพยาเสพติด และต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน ภายหลังยังมีคดีทำร้ายร่างกายคนสนิทภรรยาเมื่อปี 2559 ซึ่งศาลได้นับโทษต่อกับคดีอาวุธปืน รวมทั้งหมดเกือบ 3 ปี ก่อนศาลอุทธรณ์จะพิพากษาแก้เป็น 2 ปี 18 เดือน และล่าสุดศาลฎีกาพิพากษาแก้โทษเป็น 2 ปี 12 เดือน 20 วัน โดยยืนคำสั่งไม่รอลงอาญา ศาลสั่งจำคุกเสกโลโซ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ